งงเลยแฉกงง โอ้โหแล้วน้องกู <coughs> บิดด็อกออก แมงโก้6 อัน
อ้าวโดนนี่หว่านึกว่าไม่โดน อ้าวเจ็บนะเหมือนจะเจ็บนะเนี่ยไอ้หนู
เจ้าสองเอาเนเจอร์ได้นะ
ได้เดี๋ยวกูอัพมุดมา
แล้วทำไมมึงไม่อ๋อมึงมีปวกกัดนี่หว่า
ดิ ถ้ามันแหลมมากูฆ่าได้เลยนะ
ตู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  อ่า
ช่วยกันตีแล้วกันไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้โชว์
ไหนช่วยกันตีแล้วมึงยืนนิ่งไว้ไอ้สัส
กู ตีอยู่ไอ้สัตว์ใครบอกกูไม่ตี กูตีอยู่
ไอ้เหี้ยแล้วมันตีไกลจังวะ
ก็เออดิ เฮ้ยเชี่ยเก่งเกินไปเปล่า
เอาไหม เอ้ยอ่ะ
ระวังนะโชว์
จึ้ง เออสวย
มือกูตัดต้นเดียวกันเลยเหรอ
ใจตรงกัน
จริง
ตะ
มีต้นไม้มีต้นไม้มีต้นไม้ดูอยู่
ไอ้ตะ ไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่เอาเลยไอ้สัตว์เอ
ไอ้เฮ้ยกูไม่เห็นกูขอโทษไอ้เฮ้ย
้ย โอ้
กูไม่เห็นมันจริงๆไอ้สัส อันนี้เอาแน่นอน 100% ทีเดียว โอ้โหมึงดูมันหวามันดิ
ชิว
ไอ้เหี้ยแทนที่จะได้แล้วถอยไอ้สัตว์
ทุกอย่างมันเกินความควบคุมไอ้เหี้ย
เอาบัน เอาบันเทิงกันอย่างไรวะตอนนั้น ฮึบฮึบฮึบ
ต้องเอาอะไรไปให้มึงมานาเหรอ
พีเอคนดีเอาไปฆ่าพีเอดีกว่า ทำตา
เฮ้ยเลยเช็คมาเลยเช็คมา
วับ
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยไม่ทัน
กูช่วยยังไงนี่ โอ้โห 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 ทำไมมึงทำแบบนี้ มึงเก็บตังค์เลยนะ กูอุตส่าห์รอดแล้ว แม่ง
เอ้ยในที่สุดแค้นที่สะสมมานานกูก็ได้ล้างแค้นไก่ตัวนี้
น้ำแข็งโดนกูไอ้เหี้ย
มันเคยทำไว้กับกูกูจำได้กูได้ล้างแค้นแล้ว
กูจำไม่ได้แล้วโว้ยนานแล้ว ทางนี้มานะถ้าเจอก็น่าจะเล่นได้นะ
พี่เบนยังไม่ RP น่าจะได้อยู่
ยัง
ขอดอกบัวดอกหนึ่ง
เอาเลยเอาไปสองดอก
เอ๊ะ
อาพีได้ปะ ตายหาแน่นอน
ถังเลยแฉกละ
เออในท็อปไปด้วย
พีข้างหลัง
รอนี่ก่อน
เออ
พีข้างหลังตัวแมลง สวย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่น่ารอดละตาย
ใบนานจัด
พี่เบนซ์ขึ้นอันนี้แล้วป่ะ เล่นล่างมานะ
โกโกจีจีเฮ้ยจะมาอยู่
สโมองได้นะสโมองได้นะ
ลงมาสมองข้างล่างลงมาสมองข้างล่าง
เฮ้ยพี่เบนกูเข้าวาร์ปไปแล้วอ่ะ
พี่เบนซ์รวบแล้วเอาเข้าป้อมได้ปะไหวไหม อ้าว
อ้าว
หายละ กำลังไป
สวยเชอ สวยครับหนู
สวยสวย พาน้องเธอเข้าไปเลยข้างหลังอิโร่
วิโรต่อวิโรต่อกำลังไป
อุ้ยเกือบตุย
หวานระแวง <laughs>
เก็บสัตว์มันได้ป่าวะ ได้นี่หว่า
เออได้ได้ได้
ใครอะพี่ ได้หมดเลยเราขาด PA แล้ว ผมไม่มีมานาว่ะ
เฮ้ยวิ่งทันด้วย
ถอยก่อนได้ปะถอยก่อนได้ปะถอยก่อนได้ปะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ถอยก่อนดีกว่านะ มานาเกี้ยงกิฟเลยครับน้องๆ
รอ
หมดจะลอยโทษก็ลอยโทษเลยเนาะ
ดีละ
เฮ้ยมันล้วงได้จีจี ไม่ให้หนี เฮ้ยไป
บัทันเออ
ไม่ damage ไม่พอสวยตะ
ต่อได้นะต่อได้นะ
นี่เราพันหมอ ขังแล้ว
หยุดนะ หยุดก่อน
<laughs> งอ
ที่กูรอดได้ยังไง
มาไทยซะเลย
ตรงเชี่ยนี่มันมีวอร์ดกูไม่ได้แก้เลย แม่งอยู่ไหนสักที่หนึ่งอะวอร์ดอะมีอะเอออยู่ไหน
จิตสัมผัสละมั้ง
เกินไปเปล่า
เออ
ให้พี่ทำไมหนูพี่จะกลับบ้านแล้วพี่ให้คืนได้ไหม
ใจ ตัวเอง
ไปแล้วโว้ย กูบอกแล้วว่ามีวอร์ด ไอ้เหี้ยมันไม่ไล่ต่อวะไอ้เหี้ยกูกลัว
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่เอามึงดูอะไรกูดิมึงดูกู
เอา
เออฆ่ามันฆ่ามันเออมันฆ่าเลยเช็ค
อืม
แต่ยังไม่ได้แก้วอร์ดนะบอกไว้ก่อนนะ
นี่ไง จุดต้นตอแห่งความหายนะอยู่นี่นี่เอง
ตรงนั้นมีวอร์ดฟ้าด้วย เฮียอยู่ข้างบน
ดันเลยดันเลย ตึ้ง
เอา
เฮ้ยโดดไปไหน
ชิบหายการช่างแล้วไงกู
โอ้ โอ้ โอ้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 มันรอ
โอ้ตายวีออตายหา อ้าว
ฮึบ
สโนว์บอลโชว์ละ
ฮึบ
รอก่อนนิ่งไว้ ลาก่อนนะ
ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ย มันจะเห็น
นกแกน่ะทรยศ
ความลับเปิดเผย เออ มึงมาได้ถูกเวลามากนก
มันจะเอา นี่วะ
นี่เลยไม่ออกทำยังไงเล่นทำยังไงดี เล่นไม่ได้เลย
ก็บอกแล้วว่าตัวมันขยะไอ้ไม่ใช่มันตัวขยะฟ้าเศษแม่งขยะ
ขังนานมากเธอจะเข้าไปแล้วเธอจะบินเข้าไปที่กับมัน นี่บินเข้าไปบินเข้าไป
อะไร ไปไหน
เอามันอ่ะ นี่ไงนะมีเตียมมีเตียมมีเตียมมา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 
วับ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 กำลังไป
มากำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
เอาเลยเอาเลยก็ได้วิ่ง
โอ้โห วอด
ได้
อ๋อ
ไว้แล้ว โอ้ยกดสติ๊กไม่ติด
แท็กมัน กระโดดเข้ามาสวย
เฮ้ย อ้าว
เอ๊ะ
ตัวต้องตีข้างล่าง
อ้าวหมดแล้วเราเลยพวกกูสองคนสินะโอเค
แล้วแท็กมันบินเข้ามา
สวยเหลือแค่นี้ สวย
กูไปแล้วโว้ย
ทำไมภาพมันคุ้นๆไว้ข้างบนเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะมีคนอยู่เนี่ย
มากนะ
จริงคิดมากนะ
มาแล้วมาแล้ว
จับไปแล้ว
เอ๊ะ อืม
โอเค
อิบาราชิ
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
อืม
กูไปแล้วกูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้ว
อืม
ครบสู้
มันหิวมันหิวมันจะบิงเข้ามาเอา
เอาให้มันบิงเข้ามาให้มันบิงเข้ามาให้มันบิงเข้ามาเราเล่นได้ ฆ่ามันทั้งหมดเชิญออกฉาดกันไปนั่นน่ะ ออกฉาดกับ fucking อากานิม
ไปไปไปสวนมาสวนมา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
มันล่อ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 
ฆ่ามัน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 
นี่เน่
ล่อหรือเปล่าไม่รู้แต่เราต้องใส่มันให้หมดอย่าให้มันมาเดินในบ้านเรา
เออ
อย่าปราณีตัดต้นไม้ให้
ไหนอะตัวมันอยู่ไหนวะ
เออ
ไอ้ที่นี่
โอ้โหมีใบอีกไอ้เหี้ย้
เย้ไอ้เหี้ยเอ ยไม่พีดิเอ้ยไม่ใช่ไม่
ใครมีใบวะ
เออ
นะในต็อกเกอร์ไอ้สัตว์
ต้นไม้แบบ
ไม่มีออคิดด้วยมีออคิดด้วย
ตัวมันล่อ
นี่ไง
อ๋อนี่
ระวังโดนเข้า
วับ งอนอ้าวอด
ปึ๊บ
มันควรตาย
นั่นแผนพี่รอมันมาตรงนี้พี่รอมันมาตรงนี้มันเป็นแผน
เอ๊ะ
เข้าแล้ว
หายเราไปไม่ได้
เฮ้ยเหี้ยกดโอ้กดโดน minimap ไอสัตว์เอ้ย
เอ๊ะ
น่าจะ vision บนนี้มั้ง
ได้เหรอโอเค
ไอ้เหี้ยกดบีกแล้วกดโดน minimap
APA มาดิอืม
ระวังตรงนี้มีพี่ใครไม่รู้
มาละ ข้างบนข้างบน รอเพียบเลย ให้หมดแล้วนี่อันติ อ้วขี้ ตัดโดนดัด
กดไม่ทันเชี่ยสตันพอดี
อุ้ย มันน่าจะเล่นนะอันติมันยังไม่หมด โดนเคียง ไม่ได้
หยุดไปละ
เมื่อไรไม่เห็นยันนี่เลยเหรอว่าอยู่ในป่า หรือมีหวานหน้าบ้าน
ไม่ไหวไม่ไหว
vision ในตอกอ่ะ
ไม่ใช่อะไรต่อไม่ใช่อะไรต่อ
มันก็คือมันเบมัน
คือน่าจะไปเอ้ยกลางวันน่าจะไปต่อยในตองนะเสียดาย
กำลังวิ่งไปตรงพี่เบนซ์นะ ล็อกขา ต่อได้ต่อได้
เปียนะรอ
ตาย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 ต่อได้ต่อได้ต่อได้ สวย สวยครับน้องๆพี่มาพี่มา
พี่มาพี่มา
โอ้ยช่วยหน่อย แม่งวิเดียวเมื่อกี้
จับพี่
ขออนุญาตถอยนะ
มันมีแบชเชอร์อะ
โอ้โหขี้แตก
คูลดาวน์ไม่มีสองวิเองเลย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ พี่ผมแตกแล้ว
พี่ไอ้ไนท์ตอกเนี่ยสักทีที
พี่อยู่ด้านบนนะ พี่กำลังเข้านะ พี่อยู่นี่นะ รอโชว์เกิดก่อนนะค่อยบวก
อืม เป็นเปียว่ะ
ทิพหายละ
เดี๋ยวฟ้า
ของพี่เอดูดใหญ่
ผม
น่ารอก่อนเมื่อกี้
พูดไปว่ารอโชว์ก่อนไอ้จีพีเบน
หมอ
เอาเพิ่งพูดไปอยู่ว่าให้รอโชว์ก่อน ถอยไปละ ข้างบนเรา
อืม
โอ้โห
โอ้ยสัตว์ กูพลาดเองไอ้เหี้ยหน้ากด BKB ไม่อยากจ่ายกับแม่งอะไอ้เหี้ยแม่งเป็นซับมีบายอยู่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น
เล่นปะ
ได้ควิดมาควิดมา
โอ้โหแม่งยัง
เชิญไล่ไปเรื่อยเชิญมันไล่ไปเรื่อย
โอ้ยมึงก็น่าเกลียดเกินไอ้เหี้ยปามีดกูสองรอบ ติดแบสสองรอบไอ้ห่า ปล่อยมันอ้ำเออ
อืม
ไอ้เหี้ยน่าเกลียดเกินปามีดใส่สองรอบติดแบสสองรอบ ป่วยเถอะ ดวงมึงจะดีไปไหนวะ
บอกแล้วไม่เป็นไรนิดเดียว
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้เดี๋ยวว่าพี่ทำไมจะไม่ได้วะ
ไม่ได้
6กับ5ตาย5มันตาย6ได้อยู่
เออ
เอ๊ะ
เราตายหกมันตายสี่
กูบายแบ็กมา
ตายสี่เหรอ
เราตายเจ็ดด้วย ผม buyback มาไอโชว์ buyback มาไอโชว์ buyback
การสูญเสียสิ่งเล็กน้อยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่
ไอ้กูโดนแม่งปามีดอะใส่สองรอบติดเน็ตสองรอบไอ้เหี้ย
ได้ 14
พ่อมึงทำบุญวัดไหนไอ้สัตว์
ได้14ไอเชอร์ได้14
ใช่ ตอนนี้ทำไงวะ ไม่ใช่พีเอด้วย
สัตว์
ถ้าเล่นแบบเมื่อกี้ได้ยังไงก็คิดว่ายังไงก็ไหว แค่เมื่อกี้มันมีเอจิเฉยๆเว้ย ถ้าเขาเชนกันดีๆอ่ะ
หรือจะสโมกไปฆ่าพี่ข้างบนไหม
เชนกันดีๆอ่ะถ้าได้
ไปดิไปดิไปดิ
น่าจะเบอร์อยู่แถวเนี้ย
นี่นี่นี่ ให้ RP เลยพี่
เป โอ้โหดูไอ
ให้ RP
ไหน
กูติดมุมเห็นไหมมึงเห็นไหมกูติดมุมเล็ก
อะไร ไหน
เอาจากกัน
ตาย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 หากันหมด
ๆมึงเห็นแสงขึ้นมาไหมเมื่อกี้
ไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
ไม่
ไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
เออ
ตายเรียบ
RP เลยพี่
นี่เดี๋ยวจะได้25แล้วเอออะไรยัง มีใครมีบายไหม
มี
รอบายตอนหนูเชิญมากับพี่เดินมากันนะ
แต่ถ้าอย่างนั้นเราก็เหลือ10 วิเองนะถ้าเราไม่ได้
รอก่อนก็ได้ คิดว่าน่าจะยังไม่แตกได้แค่แตกปากป้อมอะอย่างน้อยนะใครกลับบ้านวะ
เออ อืม
บึ้ม
โอ้ยเชโช ไอเชอ
ทุบ
น้องกูน้องกู
สวย
ลักพาตัวมาได้ปะเฮ้ยไหวไหม
เอา
อ่ะพี่
เอ้ย
ทันไหม โอ้โห
เอ้ากด
ตีไม่เข้า
อีกแล้วภาพเดิม
skill ไม่ติดเลยไอ้เหี้ย
ลักพาตัวมาได้ปะพี่
กด skill ไม่ติด
10 วิจะเกิดอะอยากเล่นใจจะขาดกูเนี่ย
พร้อม ขึ้นมาอยู่ข้างบนด้วยกัน เบียร์ครับ
กูโดนเปียกูโดนเปียค่ะกูโดนเปียค่ะไม่ได้เล่นเฮีย
จ้ะ
โอ้
เดี๋ยว จบกันสตาร์เด็กทำพิษ พลิก
จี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 
อืม